Porpear พอดแคสต์ที่แคร์สุขภาพทุกเรื่องของผู้หญิง สวัสดีค่ะ แพรนะคะ ก็วันนี้แพรก็จะมาเล่าถึงคำศัพท์แพทย์ จริงๆแล้วคำศัพท์วันนี้ที่ใน porpear แปลให้จะมาเล่าเนี่ยเป็นคำศัพท์ที่ต่อเนื่องจาก อี พี ที่แล้วสักเล็กน้อยค่ะ คราวที่แล้วเราพูดถึง แอล เอ็ม พี กับ พี เอ็ม พี กันไปแล้ว แล้วก็พูดถึงเรื่องของประจำเดือน วันนี้ก็จะมีคำที่เกี่ยวข้องกับประจำเดือนเพิ่มขึ้นมาอีก สาม คำนะคะ คำแรกก็คือ Dysmenorrhea ค่ะ Dys เนี่ยสะกด D Y S Dys นะคะ แล้วก็ menorrhea M E N O R R H R E A นะคะ คำว่า dys เนี่ยจริงๆแล้วมันแปลว่าไม่สบาย แปลว่าแบบเหมือนเมนไม่สบาย อ่า ก็คือมันเหมือนไม่สบายเนื้อไม่สบายตัวหรือเปล่า ไม่ใช่นะคะ ก็คือ dysmenorrhea มันคือการปวดประจำเดือน หรือการปวดระดูนะคะ การปวดประจำเดือนเนี่ยจริงๆแล้ว เออ แล้วแต่คนเลย บางคนก็ปวดเยอะ บางคนก็ปวดน้อย อันนี้ไม่ได้ลงในรายละเอียดนะคะ แต่คำว่า dysmenorrhea แปลว่าปวดประจำเดือน ทีนี้จริงๆคำว่า dysmenorrhea เนี่ยเขาจะมีแบ่งแยกย่อยได้อีก แบ่งเป็นสองอย่าง ก็คือ primary กับ secondary นะคะ คำว่า primary ก็คือมีอาการปวดประจำเดือนเนี่ยแต่ไม่พบพยาธิสภาพอะไร มันอาจจะเป็นการปวดที่แบบคนที่เพิ่งมีประจำเดือนใหม่ๆ แล้วก็เพิ่งเริ่มปวด โดยจริงๆแล้วอาจจะไม่มีอะไรเลย ไม่ได้เป็นอะไรผิดปกติ แค่เริ่มปวดแบบตอนมีเมนใหม่ๆ แล้วก็ปวดประจำเดือนอะไรแบบเนี้ยเฉยๆ แต่คำว่า secondary ก็คือปวดประจำเดือนจากพยาธิสภาพอะไรบางอย่าง เช่นอาจจะมีถุงน้ำ มีซิส หรือมีอะไรก็ตามที่ทำให้ปวดประจำเดือน คือมีสาเหตุที่ชัดเจน และมีพยาธิสภาพที่ชัดเจน ก็จะเรียกว่า secondary นะคะ ก็คำแรกคือ dysmenorrhea ปวดประจำเดือน แบ่งเป็น primary กับ secondary ค่ะ คำที่สองกับคำที่สามนะคะ เป็นสองคำที่มันสัมพันธ์กัน คือในชีวิตคนเราอะค่ะ จะเริ่มมีประจำเดือนเมื่อไหร่ และจะสิ้นสุดเมื่อไหร่คะ อันเนี้ยก็มีคำศัพท์แพทย์เหมือนกันนะคะ ว่าเธอเริ่มมีประจำเดือนตั้งแต่อายุเท่าไหร่นะ อันเนี้ยเราจะเรียกคำว่า menarche หรือ menarche นะคะ ก็แล้วแต่คนออกเสียงเลย บางคนก็ออกเสียงว่า menarche บางคนก็ออกเสียงว่า menarche นะคะ สะกดว่า M E N A R C H E นะคะ อันนี้ก็คือการมีประจำเดือนครั้งแรกในชีวิต เลือดหยดแรกออกมาในชีวิตเมื่อไหร่นะคะ ซึ่งการมีประจำเดือนครั้งแรกเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วก็จะมีในช่วงอายุประมาณ สิบเอ็ดถึงสิบสี่ ปีนะคะ แต่ถามว่ามีเร็วกว่านั้นได้ไหม ถ้าเร็วกว่านั้นนิดหน่อยก็ได้ แต่ถ้าเร็วกว่านั้นแบบเร็วกว่า แปดเก้า ขวบเนี่ย น่าจะถือว่าผิดปกติและอาจจะต้องไปพบแพทย์นะคะ ว่าทำไมมาเร็วเกินไป หรือในคนที่มาช้า มาช้านี่เราตัดที่เท่าไหร่ ก็ส่วนใหญ่แล้วประมาณหลัง สิบห้า ขวบอะค่ะ ถ้าหลัง สิบห้า ปีขึ้นไปประจำเดือนยังไม่มาเนี่ย ก็อาจจะต้องดูแล้วว่ามีอะไรผิดปกติหรือเปล่าไปตรวจเพิ่มเติมนะคะ สำหรับคำสุดท้ายเนี่ยก็คือคำว่า Menopause ค่ะ คนหลายคนก็คงเคยได้ยินคำนี้กันมาอยู่แล้วนะคะ ก็คือเป็นวันที่สิ้นสุดของการมีประจำเดือนค่ะ ทีนี้เราจะรู้ได้ยังไงว่าวันนี้มันสิ้นสุดจริง หรือว่าไม่สิ้นสุดจริง เช่นวันนี้หมดแล้ว เราคิดว่าไม่น่าจะมาอีกแล้ว แต่กดมันมาอีกอะไรอย่างนี้นะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยเราจะนับว่าหลังจากวันสุดท้ายที่ไม่มีประจำเดือนแล้ว ถ้าหลังจากนั้นน่ะไม่มีประจำเดือนอีกเลย เป็นเวลาระยะเวลาเกินหนึ่งปี เราจะย้อนกลับไปถือว่าวันนั้นคือวันที่เราประจำเดือนหมดจริงนะคะ เช่นสมมุติอายุ ห้าสิบ ปีประจำเดือนหมดและสมมุติเดือนมิถุนาของปี สองศูนย์หนึ่งเก้า นะคะ พอผ่านมาแล้วมิถุนาของ สองศูนย์สองศูนย์ ก็ไม่มีประจำเดือนอีกเลย เราถึงจะได้สามารถที่จะบอกได้ว่า อ๋อ วันที่เราประจำเดือนหมดอะ ก็คือย้อนกลับไปนะ ก็คือตั้งแต่มิถุนา สองศูนย์หนึ่งเก้า ค่ะ อะไรแบบนี้นะคะ ก็อันนั้นคือวันที่ประจำเดือนหมด เราเรียกว่า Menopause ซึ่ง Menopause ส่วนใหญ่เนี่ยเฉลี่ยคนไทยก็จะอายุประมาณ สี่สิบเก้า ห้าสิบ ปีโดยประมาณนะคะ ถ้าหมดเร็วที่ถือว่าค่อนข้างเร็วนะคะ ก็ก่อน สี่สิบห้า สี่สิบห้า ปี แต่ถ้าถือว่าเร็วมากๆจนผิดปกติต้องแบบวินิจฉัยหาสาเหตุเลยเนี่ย คืออายุก่อน สี่สิบ ปีค่ะ ถ้าหมดประจำเดือนหมดไปจริงๆเกิน หนึ่ง ปีคงต้องหาสาเหตุแล้วมันไม่มาอีกแล้วจริงหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยนะคะ ซึ่งจริงๆ สามคำนี้ก็ทั้งคำว่า Dysmenorrhea แล้วก็ Menarche หรือว่า Menopause เนี่ยก็เป็น สาม คำที่หมอมักจะซักประวัติเหมือนกัน แต่อาจจะไม่ใช่ในทุกกรณี เช่น ถ้าสมมติคนไข้อายุแบบน้อยๆอ่ะ เหมือนประจำเดือนเพิ่งมาใหม่ๆ อะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะย้อนถามไปว่าประจำเดือนมาครั้งแรกอายุเท่าไหร่ อะไรอย่างงี้เนาะ แล้วก็แต่ถ้าแบบอายุแบบเยอะๆแล้ว ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยย้อนกลับไปถามละค่ะ ว่าประจำเดือนมาครั้งแรกอายุเท่าไหร่ เพราะว่ามันอาจจะไม่ได้มีผลอะไรมาก แล้วก็คนไข้ก็จำไม่ได้ด้วยนะคะ แต่เรื่องของการปวดประจำเดือนบางอย่างการที่มีโรคเนี่ย ถ้าเป็นแบบ secondary dysmenorrhea นะคะ มันก็สัมพันธ์กับการมีโรคเหมือนกัน เพราะฉะนั้นหมอส่วนใหญ่ก็จะซักประวัติว่ามีปวดประจำเดือนหรือเปล่า เพื่อเขาจะได้ไปนึกถึงว่า เออ เป็นโรคนู้นโรคนี้ไหมนะคะ ก็วันนี้ก็สามคำนะคะ หมดแล้วนะคะ ก็ยังไงฝากติดตามคำศัพท์คำต่อๆไปได้เลยนะคะ ใน porpear แปลให้ค่ะ ก็ติดตามได้ที่ YouTube Channel นะคะ Spotify Facebook แล้วก็ Blockdit นะคะ สำหรับวันนี้แพรขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ